เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน One Piece นะครับผม ชื่อเกมอยู่ใต้คลิป 2 ชื่อแล้วเนาะ อันนี้ขออนุญาตมาแชร์นะครับสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยที่แบบว่าอยากจะไปเล่นแล้วตัวเทพแต่ผ่านด่านยาวมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้มีปั้นเองมาหมดเลยนะ ก็คือนิกะนะครับ1แต่ว่านิกะนี่อาจจะลำบากคือต้อง reroll เปิดให้ได้ 60 ครั้งจะมีโอกาสออก UR ออกค่อนข้างยากครับ เพื่อนๆอาจจะอยากเล่นเลยก็เล่นได้เลยครับแล้วค่อยไปเปิดเอาก็ได้ โดยที่วันที่2เนี่ยนิกะจะมีกิจกรรมให้เปิดก็สามารถใช้เพชรฟ้าเปิดได้วันละ10 roll เปิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ครับอย่างของหมีนี่เปิดอีก7 roll หมีได้ไม่หมีก็จะได้อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพูดเป็นตัวๆไปเลยเนาะที่หมีปั้นนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมเติมเงินนะครับผม ต้องเติมถึง 3,280 นะครับเพชรฟ้า ก็ได้อีกตัวหนึ่งแล้วก็เปิดตู้อีกตัวหนึ่งแล้วก็เราสามารถเปิดจาก summon ธรรมดาทั่วไปก็ออกครับ อันนี้หมียืนยันได้เลยมีออกอยู่ 2 ตัวนะ เปิดจากตู้ธรรมดาเพราะว่าวันแรกหมีก็ไม่ได้รีเอานิกะหมีเอา คูซันแทนนะ เพราะว่าตอนแรกหมีก็ไม่รู้ว่านิกะออกหรือเปล่า โดยสรุป 5 ตัวละครสำหรับผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยที่ควรปั้น มันมีแจกแล้วก็มีเติม อันนี้มีเติมอยู่แค่ 500 บาทมีได้ตัวประมาณนี้
なめんじゃねえぞ。どいてくれ。
นี่จบไปในส่วนนิกาแต่ว่านิกาจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเล่นถึงเลเวล130 จะมีแจกอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่120 120แล้วก็มีเปิดจากตู้กิจกรรม แล้วก็เติมครบ 3,280 แค่นี้ แล้วก็มีเติมเงิน4 49 ดอลลาร์มั้งในแพ็กเกจสักแพ็กเกจเนี่ยมึงมีเห็นแวบๆอยู่เรื่องนิกะได้ เดี๋ยวขออนุญาตพูดก่อนอ่ะทีละตัวเลย นิกะเก่งยังไงบ้างอ้าวมีอัพเลเวลได้แล้วต้องอัพเลยครับ ตัวเจ๋งเลย เวลาเริ่มมากุมาโนโมโนมันจะต่อยรัวๆแล้วก็เอาตัวทับมันอะแบบกวนตีนนิดนึงแบบ The Mask อะก็ damage อยู่ที่ 176%โดนหมู่หมดเลยครับ แล้วก็ลดการโจมตีก็คือฝั่งตรงข้ามต่อยเราไม่ค่อยเข้าดาวลด damage แล้วก็พอเข้า turn ต่อไปมันจะต่อยเป็นสายฟ้าโดนเป้าหมายเดียวแรงมากโดนที5-6 หมื่น เป็นตัวละครที่ถ้าเป็นไปได้สายฟรีสายเติมน้อยถ้ารีหาได้จะดีมากครับ เพราะว่ามันเก่งจริง อันนี้ใช้จริงบอกได้เลย 2 ดาว เดี๋ยวมีได้อีก2ตัวก็น่าจะทำ5ดาวเต็มได้ครับก็เก่งเลยต่อไปตัวที่ 2 ที่มีใช้นะ ตอนนี้ก็ยังให้คูซันอยู่ตีหมู่แรงต้นๆของเกมครับ แล้วก็ เวลาตีไปติด bleeding เลือดไหลเก่ง ปั้นได้เลยครับถ้ามี ต่อไปตัวที่3นะครับกิจกรรมเติมเงินครั้งแรก 35บาทได้แฮนค็อกก็มีก็ปั้นไป 4ดาวแล้ว
何をしようともわらわは許される。
ตัวนางเป็นตัวป่วนเอาไปตีข้างหลังครับเวลาตีจะติดใบด้วย
なぜならば美しいから。
ก็ถือว่าเก่งนะแล้วก็ออกค่อนข้างง่ายเติมเงินครั้งแรกก็ได้อยู่แล้วก็สามารถปั้นได้มีแจกกิจกรรม5วัน ต่อไปตัวละครที่4นะครับก็คือหนวดขาวหนวดขาวมีเติมเงินได้เหมือนกันแต่ว่าเติมอยู่ที่เพชร980นะครับแล้วก็เป็นในส่วนกิจกรรมเล่นตรงนี้จะได้หนวดขาวฟรีอีกตัวนึงก็คือรูเล็ตเนี่ยมีเปิดอีก2รอบก็ได้แต่กิจกรรมอยู่อีก2วันคิดว่าได้อยู่แล้ว ผมมี FF ครับแต่คนขับตามในคลิปผมไม่มีFF คนขับตามในคลิปขับ FS ก็ไซฟีดอมก็คีระถ้าเปิด FF ได้มันต้องมีคีระอยู่แล้วครับก็ลองเล่นตามดูได้เลยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีไป test ให้เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขออนุญาตพูดก่อน หนวดขาวมีเติมก็คือเอาง่ายๆสรุปคือหนวดขาวมีแจกฟรี2ตัวครับแล้วก็อันนี้มีเปิดได้อีกตัวหนึ่งก็เลยทำ3ดาวได้ทำตันได้ก็เปิดออกยากอยู่เหมือนกันแต่มันมีกิจกรรมแจก2ตัวหนวดขาวก็เป็นตัวตีหมู่
バカな息子を。
แล้วมันจะมีท่าที่มาเอาดาบฟันมันจะสร้างเกาะตัวเองตายยากครับเอาไปอยู่แนวหน้าอยู่กับลูฟี่ตายยากดีตีแรงแล้วแกมีผลสั่นสะเทือนนะครับ
俺の
อ๋อเผื่อใครจะรีโลนิกะกดซ้ายบนตรงนี้ครับที่เป็นรูปสามเหลี่ยมเห็นไหม แล้วก็กดคำว่า account deletion เลยครับแล้วก็พิมพ์ตามที่เขาบอกเลยมา I confirm delete account แต่รู้สึกว่าจะใช้ใน iOS ได้คงมี iOS มีรีได้นะแต่ว่าเห็นบางคนบอกบางคนเขาก็รีไม่ได้มีก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับประมาณนี้ ก็ลองดูกันแล้วกัน เดี๋ยวขออนุญาตพูดไล่ตัวไปเลยครับ ที่หมีทำนะต่อไปชอปเปอร์โทนี่ได้ทั้ง damage boost speed ได้เพื่อนแล้วก็ heal ให้ตัวเองด้วยนะครับแต่ว่าตัวหายากวันนี้โคโรบินถ้าเกิดเปิดไม่ได้จริงๆก็ปั้นนิโคไปก่อนในคลิปแรกหมีก็ปั้นนิโคไปนี่เปิดซ้ำได้ก็เลยมาทำมีแจก2ตัวครับ มีวันนี้ชอปเปอร์เก่งกว่ารอนะรอ ไม่รู้ว่ามีว่าชอปเปอร์เก่งกว่าอันนี้แล้วแต่คนนะถ้าชอบรอก็ปั้นรอได้ รอมันเท่ดี เดี๋ยวไล่ตัวนะแต่ถ้าเกิดเราไม่มีตัวละครที่หมีบอกทีนะมันเปิดออกง่ายก็ปั้นทีนะมาก่อนก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติหาหนวดขาวซ้ำได้ก็ทำหนวดขาวไปเลยกับแฮนค็อกมันจะได้ล้วงหลังแรงๆนะ ต่อไปมีตัวไหนโซโลวาโนะมีแจก7วันอันนี้หมีเปิดตู้ได้แล้วก็มีกิจกรรมตรงนี้ที่เลเวลถึงอ่ะเนี่ยจะทำโซโลก็ได้นะ
あ、
เนี่ยนะมีแจกวันที่8 นะขออภัยนะไม่ใช่วันที่7นะ
なんだよ、道でも。
ひどいこと。
หมีมีดอได้อยู่อ่ะอยู่ไหนวะ นี่
もうすぐ
โซโลมาครับ
悪い人たちがいない。
โซโลเป็นธาตุความมืดตัวความมืดเก่งจริงๆก็มีแค่โซโลอ่ะตัวเดียวกับ ไคโด เดี๋ยวขออนุญาตพูดไคโดกิจกรรมไคโดมานะครับถามว่าเก่งไหมมันก็เก่งอยู่แล้วแหละแต่คือมันเป็นตัวเติมเงินนะถ้าเป็นสายฟรีก็ซื้อได้แค่แพ็คเดียวเนี่ย400ต่อวันที่เหลือต้องเติมไม่มีทางเลยจะเปิดอันเดียวได้ครับเพราะนั้นแล้วสำหรับสายเติม
能力が世界を制することはない。
เก่งไหมก็แน่นอนครับมันก็เหมือนลูฟี่อ่ะอยู่ข้างหน้า
覇気だけが
โดน damage เบามากแล้วก็ตีแรงมากเริ่มมาแกจะเอาไอ้นั่นอ่ะไอ้กระบองที่แกถือสับแรงมากเหมือนลูฟี่อ่ะ
全てを凌駕する。
เกรดเดียวกับลูฟี่นิกะอ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบก็จัดไปได้ครับแต่มีมองว่าลูฟี่นิกะง่ายกว่าเปิดง่ายกว่า เพราะมันมีกิจกรรมอย่างน้อยก็การันตีเติมเงินนิดนึงก็ได้แล้วใช่ไหม ถ้าเกิดไม่มีคูซันก็ปั้นนี่ก็ได้ครับ อย่างที่หมีบอกก็คือฮินะออกง่ายทำง่ายง่ายกว่าคูซันคูซันออกยาก ไม่รู้ความรู้สึกหมีนะ
火が
อ๋อถ้ามีอีกตัวหนึ่งแนะนำโดมาฟิงโคครับ มันใช้เป็นผลได้เวลาโดนจะติด stun ค่อนข้างดีแต่ออกยากพอๆกับโซโลโซโล damage แรงมากมีอมตะด้วยนะครับ ดูดเลือดด้วย ตัวอื่นไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ไม่ค่อยเห็นคนใช้ คือมันเก่งนะ แต่ถ้าเกิดไม่มีแท้งจริงๆใช่ป่ะมี2ตัวที่แทนนิกะได้ครับ ก็จะเป็นในส่วนโจ๊ตแต่ก็แทนไม่ได้หรอกแต่มันก็คือเล่นได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคิซารุคิซารุหมีไม่ได้ทำนะ คิซารุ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 มันมีแจกอะ เยอะอยู่ นี่ครับ เปิดเนี่ยแค่กดเนี่ยเงินเงินเงินไปเรื่อยก็ได้เศษครับ แล้วก็มันคิซารุมีแจกประมาณ2ตัวคิซารุเป็นแท้งสายดูดเลือดตี damage ล้วงหลัง ก็เก่ง แต่ถ้ามีนิกะแล้วก็ไม่ต้องแต่บางคนก็ทำนิกะคู่กับไอ้นี่นะไอ้คิซารุก็จัดไปนะครับประมาณนี้ แต่มีเอานิกะคู่กับหนวดขาวมีว่ามันโหดดีอะผลสั่นสะเทือนนะครับ หนวดขาวไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน มันมีแจกด้วยแหละถ้าเกิดหนวดขาวไม่แจกก็คงเชียร์คิซารุนะครับ มีตัวไหนที่น่าทำอีกไหมหลักๆเขาเล่นกันอยู่แค่นี้เองที่หมีเห็นนะ แต่ว่าถ้าชอปเปอร์ไม่มีก็ปั้นนิโคโรบินก็ได้ครับ มีชุบ แต่ว่าจะไม่โจมตีเลยจะฮิวอย่างเดียวนะครับ มีใครอีกไหมก็ไม่มีอ่ะเดี๋ยวเราไปดู top save แล้วกัน เขาอาจจะไปปั้นตัวอะไรที่แบบมีคาดการณ์ไม่ถึงก็เลยขออนุญาตมาดู มันมีบิ๊กมัมแต่ต้องเติมเงินนะบิ๊กมัมมันเก่งอยู่แล้วแหละไอ้พวกนี้มัน tier SS อยู่แล้วครับ อันนี้อยู่ที่เพื่อนๆเห็นไหมตัวก็อย่างที่หมีบอกเลยโซโลแคนคอกมันปั้นง่ายแต่ถ้าบิ๊กมัมเติมอย่างเดียวนะ เติมอย่างเดียวนะครับหนัก นะทีมส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณอย่างที่หมีบอกเลยเห็นไหมก็สามารถเล่นได้เลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนโหดจริง เนี่ย 90% เหมือนทีมที่หมีบอกเห็นไหมถ้าบางคนก็เอาคิซารุมาปั้นแทนก็ได้แล้วแต่โซโลนี่แทบทุกคนครับ เพโลน่าแต่ต้องไปร่างนิวเวิร์นะร่างนิวเวิร์เก่งครับแต่ถ้าร่างธรรมดาไม่เก่งครับส่วนใหญ่ก็ทีมก็ประมาณนี้แหละที่เล่นกันอยู่ณตอนนี้นะทีมก็หน้าตาคล้ายๆกัน อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเปิดตัวไหนซ้ำเยอะก็เล่นตัวนั้นครับในบรรดา10ตัวละครที่หมีบอกเนี่ยเล่นตามได้เลย เนี่ยบางคนถ้าไม่ใช้ชอปเปอร์ก็เอารอก็ได้ถ้าเปิดรอซ้ำเยอะก็จัดครับแค่นั้นแหละ เดี๋ยวมีคนอยากไปรีวิวทีมหมีให้ดูแล้วกันวิธีเอาเพชรฟรีก็เอาตรงนี้ได้เลยนะสายฟรีวันหนึ่งได้ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 แล้วแต่ดวง ได้ฟรีแบบไม่ต้องมานั่งแบบเล่นเล่นอะไรเลยครับเกมนี้แจกเยอะนะสายฟรีอยู่สบายแน่นอนแต่จะต้องทำตัวละครให้ พอเหมาะพอสมกับที่เราเดี๋ยวหมีไปรีวิวทีมหมีในคุก Impact Down แล้วกันครับ นี่ทีมหมีก็จะเล่นตามนี้เลยคือเอานิกะกับหนวดขาวไปอยู่ข้างหน้าเพราะว่ามันมีเกาะเวลาใช้ skill นี่ครับคูซัน ยิงทีประมาณ2ไม่นิกะครับโกโมโนโมโนนี่เอ้ยไม่ใช่นี้หนวดขาวผลกุลากุระ หนวดขาวมันจะติดสถานะไออินเตอร์อะไรสักอย่างเนี่ยอันนี้ลดเลือดเหมือนกันครับก็เลยใช้คู่กันดีเลยเนี่ยมันนี้มันติด stun เนี่ยเห็นไหมคูซันติด stun เลยไอโดมาฟิงโก้เนี่ยแสบ โอมาโนมาโนผลยางยืดนิกะครับแล้วเดี๋ยวตาหน้านิกะจะปาสายฟ้าแรงครับเนี่ยแฮนค็อกก็ถือว่าแรงนะ ผ่านเร็วครับสบายด่านเราโหดอยู่แล้ว อันนี้ห่อ186บวกนะเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเล่นได้แน่นอนนะครับ ซันจิบอกโหทีมนายแข็งแกร่งมากเขาก็เลยให้ผ่านยาวๆขอบคุณครับคุณซันจิ ซันจิไม่มันเก่งต้นเกมอะ ดูอูซานครับเปี้ยงติด bleeding เลือดลดเป็นข้อ โอ้ยแฟรงกี้ไม่เห็นมีคนใช้เลย นี่ครับเจอหนวดขาวกูละกูละสันสะเทือนกูละกูละกูละ ติดสถานะเลือดไหลเหมือนกันครับโคตรดีอ่ะ เฮ้ยคูมะโอ้คูมะธรรมดาครับเนี่ยตีคิกนิกะไม่เข้าเลยเพราะมันใส่โล่ โกโบโนโบโนนี่ครับผลยางยืดแบบตื่นขึ้นมาครับเจอนิกะใส่เข้าไปอันนี้แฮนค็อกจะตีข้างหลังติดใบนะครับ ชอปเปอร์เวลาใช้ท่าจะมี damage นิดนึงแล้วก็ heal ตัวเองด้วยครับ นี่คูซันไอทรอมตายไปอีก2ครับสบายเห็นไหม นี่ครับเนี่ยพอคุณขาวมาใช้ท่านี้เสร็จแล้วมันจะสร้างโล่ตัวเองนี่เห็นไหมสร้างโล่มันเลยทำให้ค่อนข้างตายยากตัวหน้าเราตายยากตัวหลังก็โดนลงยากถ้าอีกฝั่งไม่มีแฮนค็อกนี่ครับเจอป้าสายฟ้าใส่29,000นิกะ เก่งครับบอกเลยรีวิวให้ดูอ่ะเดี๋ยวขอสัก3รอบแล้วกันนะ มีว่าเนี่ยทีมสายฟรีสายเติมน้อย5ตัวละครเนี้ยดีสุดแล้ว แต่ถ้าเกิดเปิดโซโล่ได้นี่มีทำโซโล่ได้เนี่ยเพราะว่าเปิดได้ตัวหนึ่งแล้วก็มีให้เลือกกิจอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีแจกวันที่8 3ตัวสบายเลยถ้าจะเล่น เลือกเอาครับตัวไหนซ้ำเยอะก็เล่นแค่นั้นแหละแต่หมีมองว่าโซโลเก่งกว่าแฮนค็อกความรู้สึกหมีแฮนค็อกมันล้วงหลังมันก็ไม่ใช่ติดใบตลอดนะ damage ก็ไม่ได้แรงนะครับโซโลมันเปี้ยงหายเลยอ่ะนี่เห็นนะดูแฮนค็อกตีดิตีแต่ข้างหลังแต่มันก็ดีนะเห็นนะ ถ้าเราทำดาวเยอะมันล้วงข้างหลังได้ damage ฝั่งตรงข้ามตายมันก็เหมือนเราก็ชนะเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ไอทรอมนี่ แต่มีปั้นคูซันมา4ดาวแล้ว จะเอาออกเอาโซโลมาเข้าก็อะไรอยู่ เอาชอปเปอร์ออกก็ได้นะไม่มี heal damage ล้วนเลยไหมบ้าไปแล้ว จีบอก ทีมนายแข็งแกร่งมากเลยผ่านไปเลยลูฟี่ได้เลยโอ้โหสบาย197แล้วครับ ก็สบายทีมเนี้ยบอกเลย แต่ว่าตัวละครที่ทำไปแล้วอย่าไปเสียใจนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปกินตอน5ดาวไป4ดาวครับเดี๋ยวมีให้ดูนะมันต้องใช้4ดาวกิน ตอนไป5ดาวอ่ะเพราะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องเสียดายเลยครับ เนี่ยโหใช้คูซัน2ตัว นี่ต้องใช้ตัวแดงรวมเห็นนะต้องใช้โซ4ดาวอันนี้แหละยังไงก็ตัวที่เราไม่ได้ใช้ไปแล้วอย่างเช่นทำไป 2-3 ดาวก็สามารถเอามากินได้ครับยังไงต้องทำครับลูฟี่เลยได้ถึกๆตายยากๆหน่อย ครับ เอาจากที่หมีเล่นหมีว่ามันสนุกนะแต่ต้องทำตัวให้เป็นนะครับพอทำตัวเป็นสนุกถ้าทำตัวไม่เป็นก็เฉยๆ ประมาณนี้ เดี๋ยวมีขอการมีไปแล้วเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับตัวไหนเก่งไม่เก่งมีอะไรเนี่ยโซโลแม่งฟันโคตรแรงเลยเห็นตัวแรกไหมโซโลต้องร่างวาโนนะ แม่งฟันลูฟี่หายไป 30% นี่คือแรงมากลูฟี่มันถึกโคตรเลยนะ กูลากูลา ผลสั่นสะเทือนแรงครับแล้วก็ติดเนี่ยลดเลือดด้วย รอ buff attack buff นี่ครับเจอลูฟี่ผลโมโนโกโนนิกะครับ แฮนค็อกเตะเนี่ยข้อดีคือติดใบ ของพอมันดีแค่ครั้งแรก มาใช้ท่าแมปอะไรครับเนี่ยควร หมายถึงอะไรวะเดี๋ยวมีไปอ่านน่าจะแกนดั้มนะครับ เขาน่าจะมีปัญหาการลง expert กูดูโซโลอะชิงโอ้โหอ๋อโซโลมันตัวค่าแทงเลยครับแรงมากเลยดูดิชิบหายแล้ว ทัสเซเซไคจำได้ท่ามันชอบพูดอย่างนั้นดาบ3,000โลนะโซโลมันเท่โอ้โห ตอนนี้กาก็ยังถึกอยู่นะครับกูรอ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 ผลสั่นสะเทือนชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกไงล่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงนิกา35,000ครับ แฮนค็อกเมโลเมโลยิงไปคืออ้าวเหลือตัวเดียวแล้วนี่ไงโดนผู้หญิงเตะตายแน่โซโลวันนี้นี่ชอปเปอร์ฮิลครับเอาเรื่องอยู่ โอเคครับเป็นการรีวิวทีมครับเพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดเกมได้เลยลิงก์โหลดอยู่ใต้โค้ดนะครับก็เอาไปเล่นได้ใส่โค้ดกดไส้บนกดซิดดิ้งนี่มีเติมอยู่แค่500นะ เอาเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะลืมบอกนะครับนี่แพ็คเอ็กชแนนนะครับตัวนี้ ปั้นตามหมีได้เลยผ่านยาวๆไม่ติดขัดแน่นอนแล้วเจอกันนะครับ โอ้โหนามิสุดยอดเลย